สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกรุ่นของพระพัฒน์บุญยกาโมครับ กับเหรียญนั่งพานรุ่นอริยทรัพย์เศรษฐีครับ ปี 2563 นะครับ กล่องรายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีขาวครีมอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ได้ครบพบเห็นรุ่นนี้นะครับ รูปแบบเหรียญเนี่ยจำนวนการสร้างอยู่ที่แค่ 90 ลังเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากโชว์เหรียญก็จะไปดูใบรายการอีกครั้งนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดพิมพ์เต็มองค์นั่งพานและสองข้างจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ ด้านบนเป็นพระปิดตาโอ้โหนานๆทีเนาะปกติข้างบนเราเห็นเป็นพระพุทธนะครับ อันนี้เป็น พระปิดตาเนาะโอ้โหนี่ยันอุด้านบนด้วยสองข้างจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ด้านล่างเขียนว่าพระบุญญากาโมด้านหลังก็ ด้านหลังดูเหรียญนี้ดีกว่านะด้านหลังนี่ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ โอ้โหนี่รุ่นอริยทรัพย์เศรษฐีเขียนชื่อรุ่นเนาะมีราหูอมจันทร์แล้วก็สิงห์นะครับ สิงห์เชิญธงโอ้โหสิงห์ถือธงชัย นี่ปี 2563 นะครับสำหรับรุ่นนี้ที่บอกไปแล้วว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยอยู่แค่ 90 ลังเท่านั้นนะครับ องค์ที่โชว์อยู่องค์นี้เป็นเนื้อแร่นะครับ เนื้อแร่ลงยา3สีนะ สร้างประมาณ199 องค์ อันนี้ก็เป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใบรายการกันสำหรับใบรายการรุ่นนี้ปี 2563 อริยทรัพย์เศรษฐีนะครับ รายการจองก็มีนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อเงินหน้ากากทองคำด้วยเนาะ เนื้อเงินลงยาแล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เนื้อ 3K ก็มีนะราคาจอง 350เนี่ยโอ้โห อัปปาก้าลงยาถ้าก็350นะครับ ชุดกรรมการก็มีนะครับ1ชุดรับพระ4องค์จัดสร้าง199ชุดราคาจอง 2,000 นะก็เป็นนวะหน้ากากเงิน แล้วก็เนื้อฉนวนเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ ส่วนตัวแถมยกลังรุ่นนี้ก็เป็นเนื้อเงินไม่ตัดปีกต่อ9รอบ1เหรียญแล้วก็เนื้อปากก้าลายพราง2เหรียญนะครับจัดสร้างที่90ชุด นะครับส่วนเหรียญแจกในพิธีก็เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่ครับใบรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคราคาจองนั้นอยู่ที่159 บาทเท่านั้นนะครับ1ลังการันตีเนื้อเงินเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห1ลังการันตีเนื้อเงิน1เหรียญเท่านั้นนะครับ โอ้โหเอาแล้วไงเป็นไงครับนี่ครับรายการอื่นๆก็จะมีพวกนวะต่างๆด้วยนะครับ เนื้อแร่นี่ครับเป็นเนื้อแร่รายการเดียวที่สร้างน้อยด้วยนะเห็นไหมครับรายการที่8เนื้อแร่ลงยา3สีจะสร้างแค่199เหรียญเท่านั้นนะครับเนื้ออัปปาก้าหน้ากากฝาบาทที่ผมโจไปก็จัดสร้าง299เหรียญนะครับจัดสร้างเยอะสุดก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเนาะเป็นงานลุ้นเนื้อทองคำครับจัดสร้าง999องค์ เนื้อทองแดงก็มีลงยาต่างๆเนาะแล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่รูปแบบเหรียญก็ เป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ครับใครสนใจรุ่นไหนก็ สามารถ ติดต่อบูชาที่เฟซเอ็มสายบุญหรือ YouTube หรือ Line ID นะครับตัว M6769 นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับ จริงๆผมมีหลายเหรียญนะ แบ่งปัน FC ไปเยอะแล้วด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ